เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านด้วยนะครับผมก็สวัสดีชาว YouTube ชาว TikTok แล้วก็ชาว Facebook ทุกๆท่านด้วยนะครับผม
Okay.
วันนี้ผมก็ จะมารีวิวนะครับผมเอ่อชุดนะครับผมสิทธิ์ขั้นสูงเนาะอ่าแล้วก็ไม่ได้มาแค่ชุดชุด ลิ้นเนี่ยมันเป็นอะไรวะเนี่ยไม่ได้มาแค่ชุดนะครับผมอ่าแล้วก็จะมารีวิวเอ่อ เอ่ออะไรนะ เอส วี ดี เออ เอส วี ดี ด้านด้านโอ้โห เนี่ยลิ้นผมมันเป็นอะไรวะทุกคนตัดออกสักครึ่งหนึ่งได้ไหมให้มันเหลือสักครึ่งหนึ่งอะ เอส วี ดี นะครับผมลั่นหนึ่งนะครับผมแล้วก็ บวก บวกลั่นหนึ่งบวก reload เร็วหนึ่งนะครับผมแล้วก็ ลบความเร็วเคลื่อนที่นะครับผมลบความเอ้ยไม่ใช่ <laughs> โอ้โหทำไมวันนี้ผมพูดติดติดกับขัดยังไงไม่รู้ว่ะทุกคน ลบ magazine นะครับผมเออกว่าจะถูกนะผมเนี่ย ไปไปดูกันทุกคนเฮ้ยมีคนมีคนเดี๋ยวเป็น ตรงนี้มีคนลงเยอะอยู่นะ โอ้ไม่โดนเลย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหไม่ติดไม่ติด ก็ไม่รู้ว่าจะไอเนี่ยไอ หาปืนเจอหรือเปล่าเนาะวันนี้เอาใครยิงล้มไว้นะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะหาปืนเจอหรือเปล่าเนาะทุกคนเดี๋ยวผมต้องไล่เก็บคนในเมืองก่อนเนาะรู้สึกว่าจะเยอะเกินแล้วนะวิ่งกันจ้ากันอะจ้ากระหวันเลยดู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  เดี๋ยวเดี๋ยวหาอะไรเก็บคนก่อน ไอ้ฝั่งนู้นยังมีปืนเลยฝั่งนั้นยังมีปืน เฮ้ย เพื่อนผมยังเพิ่งแตกนะนี่นี่นี่เดี๋ยว อือเจ็บอยู่นะเจ็บอยู่นะ อ้าวแตกหนึ่งเลยเพื่อนผมแตกหนึ่งเพื่อนสวยสวย <laughs> เพื่อนผมสวยเลยแตกหนึ่งเฮ้ยเดี๋ยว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 แป๊บนึงแป๊บนึง เอาดิวัดปะล่ะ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 อุ้ยกับแตกทุกคน ปืนผมอุ้ยดอกห้าสิบอยู่นะก็ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีปืนไม่มีปืนเหรอเพื่อน ไม่มีปืนเหรอเพื่อนไม่มีปืนก็ล้มไปดิครับ อุ้ยเจ็บอยู่นะจะตายแล้วผมอะ ไม่ <laughs> มียาด้วย มียาวะ ขอหน่อยเถอะขอยาแป๊บนึงขอยาหน่อยเออ ขอพันยาก่อนขอพันยาก่อนเฮ้ยเพื่อนอย่าเพิ่งแตกได้ไหมเพื่อน แป๊บนึง ขอเวลาแป๊บนึงเพื่อนเรา โอ้โหจบแล้วทีเนี้ย อืม ทำไงดีวะทุกคนอุ้ยฝั่งนู้นเขาก็ชุบอีก เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ผมเก็บของช้าไม่ได้ทุกคนต้องวิ่งไปหาพวกนั้นก่อนแป๊บนึงขอวิ่งไปดูไอ้ตัวนั้นก่อน เฮ้ยเขาชุบเสร็จแล้วเหรอเอ้ยยังเนี่ย เอ้าแล้วเขาปล่อยเหรอมีคนหรือว่าเขายิงกันทุกคน เกาะผมเกือบแหกอะทุกคนคิดดูโอ้ฝั่งนู้นยังมีอีกเดี๋ยวไปดูมาเดี๋ยวขอดูตัวนี้ก่อน นู้นนู้นนู้นใช่ไหม ไม่ใช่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  ตาลายแล้วผมเนี่ยเล่นดึกๆนี่ตาลายนะทุกคน <laughs> ผมตาลายจริงๆนะเล่นดึกๆเนี่ย ง่วงนอนไง อุ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็นดิ อื มาดิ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  มาดิมาดิเจอลูกซองหน่อยไหมเพื่อนเจอลูกซองหน่อยไหมอยากได้ เอ็ก เอ็ม แปด เอ้ามีเฉย <laughs> เฮ้ยวันนี้ทำไมพูดไปพูดมาก็ได้เฉยวะทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึงนะมีคนมีคนมีคน กระโดดย่องแย่งย่องแย่งมาเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยดาบไฟด้วย ดาบไฟเหรอดาบไฟเหรอดาบไฟเหรอวัดปะล่ะดาบไฟอะ แตกหนึ่งจ่อยปี้จ่อย ผมว่ายังเหลืออีกนะนู่นๆเพื่อนเขามาละ เพื่อนมาละเพื่อนมาละ เฮ้ยกระทะวันไหนวะน่ะ ไม่มีปืนเหรอหรือว่าไงมีปืนเหรอเอาวิ่งออกวิ่งเข้าวิ่งออกวิ่งเข้าเฮ้ยทำไมไม่แตกทีเออ ทำไมไม่แตกทีมัน <laughs> โอ้ก็จะแตก เล่นอะไร เอ็ม พี สี่สิบ ดีกว่าทุกคนแป๊บนึงเฮ้ยมีคนมามีคนมา แตกอ่าล้มไปดิครับก็ล้มไปดิครับ อ่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน ช่วงนี้ชุลมุนเลยโอ้โหอยู่เมืองเดียวเก้าคิวอ่ะทุกคนคิดดูอ่ะ ผมคิดว่าพิกน่าจะกลับมา เดือดอีกหรือเปล่าวะทุกคน ทุกคนว่าไหมหรือว่าไง เฮ้ยนี่นี่นี่มีคนมีคนมีคนเดี๋ยวแป๊บนึง วิ่งเข้ามาชาร์จเหรอ วิ่งเข้ามาชาร์จเหรอวิ่งเข้ามาชาร์จเอ้าวิ่งหนี วิ่งหนีเหรอวิ่งหนีก็โดนดิครับวิ่งหนีก็โดนดิครับ วิ่งหนีก็โดนเป็นไง เดี๋ยวขอไปชุบเพื่อนก่อน โอ้คนดูหกคนเลยอะทุกคน <laughs> เล่นดึกๆนี่ก็ไม่ใช่ว่าไม่ตึงนะทุกคนมันก็ตึงนะ แต่ว่า มัน นานๆทีแล้วก็จะเจอตีดีดูเห็นไหมผมมาผมมาตีสี่นะทุกคนดูเหลืออยู่สองคนอะคิดดู เออ ไม่รู้เพื่อนผมออกไปไหนนะ <laughs> ผมก็ยังงงอยู่เนี่ยออกไปทำไมเนี่ยโอ้นู่นมีคนนึงมีคนนึง อืมผมยังไม่อยากยิงอะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เฮ้ย มาดิมาดิ วิ่งมาอย่างนี้เหรอวิ่งมาอย่างนี้เหรอวิ่งมาอย่างนี้ก็ เฮ้ยหัวดิก็หัวดิครับก็หัวดิครับวิ่งมาก็หัวดิครับ เฮ้ยเขายังมีเพื่อนอีกเหรอทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอชุบเพื่อนก่อน ตอนนี้เหลือแค่คนเดียวเองอะ เหลือแค่คนเดียวเองนะผมอะ ยิ่งมากันแค่สามคนก็เพื่อนก็ ยิงออกไปโอ้เพื่อนผมจะรีบออกไปไหนวะเนี่ยกลัวไม่กลัวไม่ได้ออกไปเลยวะ <laughs> กลัวไม่ได้ออกเนี่ย ไปทุกคนหาคนต่อดีกว่า เพื่อนเราก็ลงนู่นเลยนะเบอร์สองอะไม่เคยไม่กลัวเลยนะยังผมว่ายังมีอีกหรือเปล่าไม่รู้นะไอ้ตรง โพชิงไอ้ไม่ใช่เออบีมาเนี่ยไม่ใช่บีมาพีค วันนี้มันเป็นอะไรวะเนี่ย <laughs> เริ่มจะโมโหตัวเองแล้วนะทุกคนเดี๋ยวผมวันนี้ต้องวิ่งหาก่อนนะทุกคนเดี๋ยวหาไอ้เนี่ยก่อน อ่า เอส วี ดี นะทุกคนไม่รู้ว่าจะเจอเฮ้ยนี่ไงพอดีเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บก่อนเก็บก่อน ทำไมเก็บไม่ติดอ่ะเออ แบบนึงเฮ้ยมีคนฝั่งนู้นมีคนฝั่งนู้น ดูเป็นไงทุกคนสวยไหม เอ ส วี ดี ก็งั้นๆนะทุกคนว่าไหม มันก็มันก็ไม่ใช่ระดับแบบตำนานนะนะทุกคนมันก็แค่กล่องละสามสิบห้าบาทเอาอะไรมากมายเนาะ <laughs> ไปทุกคนไปหาไป อันนี้ต่อหาคนต่อดีกว่า ไหนเพื่อน ลงมาไป ดึกๆเนี่ยก็เด็กเขายังไม่นอนกันอีกเหรอทุกคนคิดดูตีหนึ่งตีสองยังไม่มีใคร เด็กๆเขายังไม่นอนเลยนะเสียงยังแจ้วอยู่เลยอ่ะเออแปลกจริงๆเลย ทำไม เด็กทุกวันนี้ทำไมเขานอนดึกกว่าเนี่ยผู้ใหญ่เนาะ แต่ว่าส่วนมากผู้ใหญ่จะนอนเร็วกว่าเด็กเหมือนเดิมนะครับ <laughs> มันก็ ธรรมดาเนาะทุกคนผู้ใหญ่เขาทำงานเนาะเด็กเขาไม่ค่อยได้ทำงาน <laughs> เขานั่งเล่นอยู่บ้านก็ทำงานบ้านทำการบ้านเงี้ยเนาะส่งอาจารย์ก็เขาก็นอนดึกได้พ่อแม่มาก็เฮ้ยมีคนมีคนมีคน อืมอืมงั้นหัวไม่โดนเดี๋ยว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  เกือบแตก ไอ้นี่ เล่นซะเสียวเลยนะ เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะเล่นซะเราเสียวเลยนะ อุ้ยโอเค วันนี้เรามารีวิวเอ่อ เอส วี ดี เออแล้วก็ชุดใหม่โอ้ วันนี้ไม่รู้เป็นไรผมชอบชอบ พูดติดติดกับขัดจังเลยทุกคนถ้าผิดพลาดประการไหนก็ต้องขอโทษขออภัยทุกคนด้วยนะครับผม
Okay.
มันก็แปลกๆเฮ้ยนู่นนู่นนู่นคนนึงคนนึง ผมจะลองไอ้นี่นะทุกคนอุ้ยมีคนชุบอีกเฮ้ยฝั่งนู้นน่ะยังมีคนชุบอีกเหรอเนี่ย อืม อืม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 วิ่งอย่างเดียวเลยไอ้นั่นน่ะวิ่งไปหาใครมาหาเพื่อนเหรอ โหกระทะวัดไหนวะเนี่ย เขาวิ่งไปหาเพื่อนแน่นอนเลยทุกคนเขาน่าจะวิ่งไปหาเพื่อนเขาที่ที่เขาชุบอ่ะ นู่นนู่นไปนู่นแล้วไปนู่นไปรีบเลย แบบวิ่งแบบไม่ไอเนี่ยหันหลังเลยนะ เป็นไรเดี๋ยวเราตาม ไปเพื่อนตามเรามา เราจะไปเอาไอ้นี่ให้ได้ เขาน่าจะวิ่งไปหาเพื่อนนะทุกคนนู่นนู่นนู่นเดี๋ยวนะ ต้มต้มอ่าแตกเฮ้ยไม่ใช่นี่หว่า เอ้า แล้วไอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว แล้วคนที่ เขาชุบไม่ไม่ไม่อยู่ตรงนี้หรอ แสดงว่าคนละตี้คนละตี้แน่นอนเลยทุกคน นู่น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 ใช่ไหม วิ่งไปนู่นไม่เป็นไร ปล่อยปล่อยก่อนปล่อยก่อนกระโดดน้องแนงน้องแนงอยู่ฝั่งนู้นปล่อยก่อน เดี๋ยวไปเจอกันในวงแล้วกัน จะต้องไปเจอกันในวงอะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมขอเก็บของให้นี่ก่อน เขายังไม่เห็นผมเหมือนกันนั่นแหละ <laughs> ถ้าเขาเห็นผมเขายิงผมมาแหละไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเจอกันในวงแล้วกันเพื่อน เดี๋ยวไปเจอกันในวงนะเพื่อนเอ๋ย อะไรเพื่อนมีอะไรอ่ะ มีศัตรูเหรอตรงไหนอ่ะนายยิงตายโอ้เขายิงตายแล้วก็ บอก <laughs> ไอเนี่ย เรามาช่วยเฉยเลย ไปทุกคน ตอนนี้ก็เห็นคนนะนะ เขาอยู่ข้างหลังอยู่ เขายิงเพื่อนเราอยู่ เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวผมขอไปชาร์จก่อน มาดิครับ นั่งเหรอ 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 นั่งก็ล้มไปดิครับ นั่งก็ล้มไปดิครับ เอาดี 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 ถ้าไม่ ถ้าไม่ผมไม่มีเพื่อนนะทุกคน ยังไงผมก็ เขาก็น่าจะสวนผม <laughs> คือมีเพื่อนก็ดีอย่างหนึ่งนะทุกคน เราไปแบบนี้เราไอ้นี่ไง คือเราเข้ามาชาร์จเข้าได้ไง เพราะผมมันแบบว่าผมเป็นพวกแบบว่าสายสายแบบสายชาร์จอยู่แล้วไงทุกคน เออ ผมไม่ชอบแคมป์ไง มันไม่มันนะทุกคน ใครๆส่วนมากทุกคนถ้าทุกคนเห็นผมผมก็ ทุกคนจะเห็นผมวิ่งตลอดใช่ไหม ผมไม่ชอบแคมป์อ่ะ มันน่าเบื่อว่ะทุกคน <laughs> มันแคมป์เวลาแคมป์ทีไรน่าเบื่อจริงๆเลยนะ ไม่รู้เป็นไรผมอ่ะ ผมไม่แคมป์เลยอ่ะ วิ่งหาคนยิงคนแล้วก็ ผมสุ่ม เวลาผมผมสุ่มเจอ ไอ้ตี้นะครับ ตี้เด็กๆน้องๆเขาไม่กล้าลงกับผมนะ เวลาผมลงพีคอย่างเงี้ย ลงอ่าบิมาลง ไอ้หอนาฬิกาลงนี้เนี่ย แต่คนตรงคนเยอะๆน้องๆเขาไม่ค่อยกล้าลงกับผมนะครับ เขากลัวไง <laughs> เขากลัวไอ้เนี่ยตายไง ผมก็เลยบอกว่าเออถ้าเราไม่ถ้าเราไม่เล่นไอ้เนี่ย ถ้าเราไม่เข้าไปยิงเขาไม่หัดเล่นคนเยอะๆ เราก็จะสู้เขาไม่ได้ เราก็จะกลัวเขาอย่างนี้ตลอด ผมก็บอกน้องเขาอย่างเงี้ยเนาะ ก็นานๆที่อ่ะ <laughs> จะมีคนมากับผม <laughs> ไปนู่นนู่นนู่นอุ้ย เพื่อนเขาวิ่งตามทุกคน ปัง อุ้ย ดอกนี้แรง เดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวตัวนึงตัวนึง เอาให้ได้พี่ เพื่อนเอาได้ เอาให้ได้ ตัวเดียว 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 เหลืออีกตัวเดียว ตัวเดียว เออ สวยเพื่อน สวัสดยอด โอเคครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมชุดสิทธิ์ขั้นสูงเนาะ แล้วก็ เอส วี ดี นะครับผม <laughs> โอเคครับผม ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน รักทุกคนนะครับ สวัสดีครับ